ทุกคน มาวินมาเอามาวินอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเธอก็กินรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาวินไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อน เพราะว่าถ้าเกิดให้พร้อมกันนะมาวินเขาจะไม่ยอมไงผมรู้นิสัยเขา เดี๋ยวรอลุงมาวินกินเสร็จก่อนนะ โอเค แหมยายกุ๊กไก่เยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวฉันออกมานะ วิลลี่มาพอดีเลยเอามาจะตุบมา เดี๋ยวก่อน เอาตุบมากินฝั่งนี้ อืม โอเคนะวิลลี่ วิลลี่ก็จะตุบ มาวินไปแล้วมาวินกินเสร็จแล้ว โอเคฉันจะไปหาลุงเสือละ ทุกคน โอ้โหยังไม่ตื่นกันอีกเหรอฮะนี่สายแล้วนะคุณชายทำไมถอนหายใจเราจะไปบ้านลุงเสือแล้วเนี่ยฮะ จะไปไหม เธอจะไปไหม จะไปไหม ฉันไปกับลุงจรนะเธอนอนอยู่นี่นะ ทุกคนดูดิเขานอนรอผมอะ แหมนอนนอนเป็นคุณชายมากเลยดูดิ เขาจะต้องนอนทุกเช้าเลยนะ เราทำภารกิจส่วนตัวอะไรเขาเสร็จเขาก็จะมานอนบนโซฟา นอนมองน่นมองนี่ บางทีผมก็เปิดทีวีไงเขาก็จะดู นะส่วน <laughs> ส่วนเจนนี่ก็นั่งข้างล่าง อะ อะ เจนนี่เขาไม่ได้เป็นทหารองครักษ์เธอนะแหม คุณตาคุณตาเตรียมหรือยังเตรียมอาหารเสร็จหรือยัง อืมก่อนลามเดี๋ยวทำหน้าทำตาเธอสวัสดีหรือยังเนี่ยฮะตอนเช้านี้ ฮะ สวัสดีอะไร สวัสดีคุณย่าสวัสดียัง โอ้สวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีคุณย่าครับฮัลโหลฮัลโหล วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคารหรือวันพุธวะก็ล่ำ วันพุธมะ วันพุธสวัสดีครับ ขอให้คุณย่าสดชื่นสดชื่นครับผม ไป ผมกำลังจะไปบ้านเจ้าเสือไปยังอะไป ไปยัง ไป ไปเลยลูกมา ลูกมา โอเค ทุกคน ตอนนี้ถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว เอ๊ะวันนี้มีขยะ วันนี้วันพฤหัสเหรอก็แล้ววันนี้วันพฤหัสอ่ะ โอ้ต่อวันพฤหัสเนี่ยต่ออืม มันไส้ ตาลงไปยังอ่ะ เร็วๆเดี๋ยวต้องไปในเมืองต่อ อืมโอเค โอเค เสือ เสือไปไหนล่ะ ไปไปเที่ยวไหนล่ะเสือ
เดี๋ยวเที่ยวไหนหมดเอออยู่ฮะ
อะ เอ๊ะไปไหนนะทุกคน รู้ว่าเขาเสือเขาอยู่ไหนนี่ แหม
นอน
เอ๊ะเขาเห็นผมนะแต่ <laughs> ทำเป็นนอนเงียบดูดิทุกคน แหม
หาลูกเลย
นอนอย่างดีเลย
ลูกไป
ฉันยังไม่ได้ซื้อยานี่เลยทุกคนยังไม่ได้ซื้อยาแก้เห็บให้เสือเลย
ลูก ไปลูก ลูก
พอดีเสือเขายาเขาหมดฤทธิ์แล้วไง พอดีผมแวะไม่ได้เพราะว่ากอลลัมมัน อยู่ไม่ได้เลยต้องต้องไปคนเดียว
ยังหมกหนึ่งยังหมกหนึ่ง
อืม อืมไง <laughs> อืม
ไปลูกเลย
มามามากินเลย
ไปกินข้าวเลยไป
มากินเลย เอ๋เหมือนคุณลูกชายเลยนะ
เร็ว
เอ
ไป๋
<laughs> เดี๋ยวดิ อะ
ไปลง
เดี๋ยวก่อน
ลูก
เดี๋ยวดิมามากินมากินมากิน
ไปกินข้าวไปไปลุง
เอามาเร็วมาเร็วอันนี้อันนี้ของพระโชคอ่ะนี่ของพระโชคเขา
เร็วเร็วใจ ไปเร็วเร็วเร็วลุกไป ลุกออ
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ลึกลึกลึก
เร็ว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 ลงมาลงมา
ไปลงไปเลย ลงไปเลย ไปลงไปเลย
ลงมาลงมาลงมา
หนึ่งสอง
ลงมา
หนึ่งสอง เออ
เอาลงมาเอาลงมา ลงมา อ่ากินอ่ะ เดี๋ยวฉันใส่ถ้วยนี้ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยนี้นะ อ่า
ไม่อะไรกิน
ใส่ถ้วยนี้อ่ะ อร่อยมากเลย
เออมีตับด้วยไป
เป็นตับ เป็นตับได้ตั้งเยอะเลยเนี่ย เออกินนะให้เสร็จกินแล้ว คุณชายพาโชคไปไหนล่ะ
ไปทางใดหมู่นะพิมพ์หันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้ให้มัน
อะไรอะไร
กินอร่อยอร่อย
มันไปที่ไหน
ทุกคน ผมกำลังจะกลับไงผมก็หาน้ำโชค
หมูก็เลี้ยว
คุยกับแม่เขาว่าน้ำโชคอยู่ไหน พาโชค
หมูก็เลี้ยวก็เลี้ยวอยู่หัน
พาโชคอยู่นี่ทุกคน
เออทำนี่
แหม พาโชค
ไปนอนอุ่นเลย
แหม <laughs> นอนสบายเลยนะ แม่เขาถามหาตามหานะว่าเธอเป็นไหนมาแอบนอนอยู่นี่โอ
มันไปที่ไหนมันเนี่ย้ ก็
นอนแล้วส่อง นอนเสริมสวยเขา อืม
Dog
อาโช อาโช เสริมรอนั่นแหละโอ้มันนอนแอบนอน <laughs> เอ้าคุณ ผมส่องคุณตั้งนานอะอะไรอะไรอะไร
ตาไอ้ตามือดิ๊กๆ
เออมันตามมือ เออแต่มากินปลาทะโร่มา มา
มาเร็ว
เออ เออมาแม่เธอเรียกเนี่ย
มาเร็วมา
มาแม่เธอเรียกแล้วน่ะ
เร็วมา
แม่เธอเรียกน่ะมา
เร็ว โอ้โห อุ่นแหละ มันนอนหันอุ่นแหละ
เออ มาเร็วมาเร็ว
ฮัลโหล มา ลูก ไหน
เมื่อกี้เขาก็ถามหาอยู่คุยอยู่ว่าเออพาโชคไปไหนแน่พาโชคหายไปนานเลยไปเที่ยวนานเลย
อ่า มา ไป
ที่แท้เขาแอบนอนอยู่ตรงนั้น
ไป ไป
พาโชคเขาอยู่เสืออืมฉันจะกลับเลยนะอืม โอเคนะ
เดินลงมา
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาใหม่นะลูกนะอืมกลับแล้วกอดหน่อยไหม อืมกอดหน่อย
เข้าหอเข้า
มาแล้ว
อ่ะ เป็นจะไปล่ะ
ตอนนี้ไปในเมืองแล้วทุกคน จอมป่วนหลับ หลับหันหลังแล้ว เมื่อกี้นั่งเชิดคอตั้งอยู่เขาบอกเขาเมื่อยเขาง่วง เขาไม่อยากเก๊ก เขาเห็นลุงจอนนอนเขาก็นอน โอเคตอนนี้ก็ ถึงในเมืองแล้วครับอีกนิดเดียว ทุกคน ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปบนเขา วิลลี่ลงมา วิลลี่อ่ะอ้าวจะตูบมาด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คนตอนนี้ถึงบนเขาแล้ว อ๋อดีใจเนี่ยจะวิ่งมามาวิ่ง นี่มานี่มามาวิ่งมาวิ่งจ้าโอ้มาวิ่ง เอามาวิ่ง เอามาวิ่งเอามา มาวิ่ง มานี่มานี่แดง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  แดงแดงมานี่แดง แดงแดงดำมานี่ดำ เร็วเร็วเร็วมามาโอ้มาวิ่งลลิงโอ้ลลิงจ้ะ แดงโอ้แดงแดงโอ้แดง แดงนี่คือแดงครับทุกคน แดงฉันอุ้มเธอได้ไหมเธออุ้ม อุ้มโชว์อุ้มโชว์อุ้มแดงโอ้อุ้มแกงครับ แดงให้อุ้ม มานี่มานี่มานี่ มานี่นะ จะจะจะ หนักแดงดังมานี่เร็วมานี่เร็วเราลิงมานี่เร็ว เราลิงมานี่ ดำมานี่ดำดำมานี่เร็ว ดำมานี่ดำดำเราลิงมา มานี่เร็วมานี่เร็ว นี่เลยนี่เลยเราลิงมานี่มานี่เร็วนี่ โอ้ นี่ หนูสิงมานี่หนูสิง โอ้มานี่มานี่เธอมานี่ มานี่ เธอมานี่หนูสิงมาโผล่หิ้วหิ้วนะ คนแดงก่อนแล้วก่อนดิ เร็วมาเร็วเร็ว มาวินมาเร็ว เอามาวินอ่ะ เอาดำ เอามาเร็วพวกเธอ เอามานี่มานี่ เอาขามานี่ลูก ขามานี่ขา เอามานี่อ่ะ ขามากินอ่ะขามากินนี่อ่ะ ตอนนี้เด็กๆก็กินกันอร่อยเลย ครบเดี๋ยวไปดูเบบีกัน เบบี ไปไหนล่ะ ไอตัวเล็กไปไหนล่ะ ไอตัวนี้ไปไหนล่ะ
พูดไม่กล้าไอ้ตัวน้อยนะ
อ๋อไปอยู่กับอยู่กับหมูมันกะ
อยู่ด้วยเจ้ามันเลยเลย
อ๋อ
ต้องต้องมา
ทุกคน ไอตัวเล็กมาอยู่กับป้า มามากิน มากินมากินมากิน
อ่ะ
เร็วๆๆอ่ะ
มันกินอาหารและกำมะกานี่
เนี่ย มากินแล้วกำมันกะอ๋อ
อ่ะ เอา
ทุกคนเขากินแล้วเมื่อกี้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวไปให้เพื่อนๆเด้อ
อ่ะยังกินอยู่
กินอยู่
ขี้ผมต้องแข็งไว้
แล้วตั้งหลุมมันเหลือกี่ตัวกันตั้งหลุมเหลือกี่ตัวกัน
สองตัว
อ๋อสองตัวเป็นสามตัว
อืม
อ่ะไปไหนหมดแล้วสองตัวแล้ว
โอ้อยู่หลุมบุนละ
อ่ะ อ๋อ
โอ้แล้วนั่นนั่นนั่นขวนอันนี้มัน
มาเร็วมาเร็ว <laughs> นี่คือลูกลูกป้าแดงทุกคนนี่คือลูกอีแดงดูดิ เหลือสองตัว
อืม
<laughs> นะมันวิ่งไปหาแล้วแดงไปหาลูกเขาแล้ว
นั่นน่ะ
อืม
ไผไปอันนี้หาลูกมันจะได้น่ะฮะ
อ๋อเขาห่วงไงแดง แดงเนี่ยลูกเธอมากินข้าวอยู่ เอามาวินมากินน้ำเหรอลูกกินน้ำ โอเคมาเนี่ยมาวินมาเนี่ย เด็กๆกินแล้ว
แบ่ง
กินข้าวเสร็จแล้ว ก็มากินขนมกัน เอาแดงอ่ะฉันให้เธอแท่งสุดท้าย โอเคครับ โอเคฉันไปแล้วพวกเธอ ทำมันดีนะไม่ดีละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตักก่อน ฉันเข้าบ้านแล้วนะ ป้าแดง กับเจ้าแพนด้า <laughs> มารอบสองพวกจะตุกกับเจ้าวิลลี่กินตอนขึ้นไปละ โอเคฉันเข้าบ้านละ
นี่สองสาวนอนได้แล้วเธอทำอะไรกัน อืม ซุบซิบซุบซิบอะไรกันนะ แม่ซอมนอนแล้วนะลุงจอนก็นอนแล้ว ตัวตัวแสบ ตัวแสบโดนดุ โดนดุงอนตุ๊บป่องไปนอนแล้วนะนอน <laughs> ปากมุ่ยนะ ตัวแสบ ดูมือเขาดิ เนาะ เนาะเธอดูกระลำนอนดิ ปากมุ่ยเลยอะ น้องหญิงนอนเหรอ เอาแล้วก็ตา อ่ะน้องหญิง น้องหญิง น้องหญิง อืมนอนกันหมดแล้ว ไม่มีใครส่งฟันดีเลย ก็คืนนี้ผมก็ขอให้แม่ผมฝันดีขอพระคุ้มครอง และผมก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุข สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ Good night.